ไปหมายแรกหาตัวที่สิบ สิบเอ็ด ตัวที่สิบบวกนะครับ นี่ไงเรา โดดกูบอกแล้วโดดเอาอยู่แล้วเอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้ว เอาอยู่แล้วสิบเอ็ดครับ แต้มที่สิบเอ็ดไซส์สวยอีกแล้วครับ เต็มปากเต็มคอลงคอทุกตัวน่าจะลงคอนะครับตัวนี้ เห็นเหยื่อน่าจะลงคอ ลงคอไหม อ่ากลืนอยู่โอ้ย ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นปลาตัวไซส์สวยครับ หลุดไปก็จะเสียดาย เปิดเบรกอยู่นะ ลงคอครับ ขึ้นฝั่งแล้ว อ้วนจับทุกตัวครับสิบเอ็ดบวกครับ โอ้ยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงมา เออ